คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องราวต่อจากคลิปที่แล้ว ซึ่งมีชื่อตอนว่า จากเริ่มต้นใหม่ที่กรุงธน สู่ความพยายามสานต่ออยุธยาที่กรุงเทพ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมรับฟังกันต่อได้เลยครับ หลังเสียกรุงไปในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ได้ไม่นาน ผู้คนที่หนีแตกกระเซาะกระเซิง ก็ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มก๊วนหลายกลุ่ม แต่กลุ่มที่มาแรงที่สุด นำโดยสามัญชนลูกครึ่ง พ่อเป็นจีนแต้จิ๋ว แม่เป็นชาวเสียนหรือสยาม ซึ่งเคยมีอาชีพเป็นนายเกวียนค้าขายตามหัวเมือง และติดสินบนขุนนางจนได้เป็นเจ้าเมืองตากอันไกลโพ้น พระเจ้าตากสินมีพรสวรรค์ที่สามารถดึงดูดใจคนเป็นจำนวนมาก จึงรวบรวมสมัครพรรคพวกจากบรรดาพ่อค้าจีน นักพนัน และขุนนางระดับล่าง มาสร้างเมืองใหม่ที่ธนบุรี เนื่องจากมีบริเวณที่ล้อมรอบด้วยบึง เพื่อป้องกันภัยจากศัตรู แถมยังอยู่ตรงข้ามกับชุมชนจีน ที่ทำการค้ามานานที่บางกอก โดยพระเจ้าตากสินได้ใช้เส้นสายกับพ่อค้าจีน ในการนำเอาอาหารมาประทังชีวิตผู้คน แล้วเริ่มฟื้นฟูการค้าเพื่อหารายได้เข้าคลัง ถัดมาประมาณหนึ่งปี นายบุญมาก็ได้นำพี่ชาย คือนายทองด้วงมาร่วมก๊วนกับพระเจ้าตากสินด้วย เมื่อตั้งหลักที่เมืองหลวงแห่งใหม่สำเร็จ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือพระเจ้าตากสิน ก็ได้นำเอาประเพณีกษัตริย์ชายชาตินักรบ และสังคมทหารกลับมา เริ่มแรกเพื่อป้องกันตนเอง และต่อมาเพื่อขยายอิทธิพลเหนือดินแดนอื่น ในฐานะแม่ทัพ นักรบส่วนใหญ่ก็มาจากนักเสี่ยงโชค โดยมีนายบุญและนายทองด้วงเป็นแม่ทัพเอก ทัพพระเจ้าตาก ปราบปรามเมืองต่างๆ ทั้งทางด้านทิศเหนือและทิศใต้ ซึ่งระส่ำระสายเพราะพม่ารุกราน รวมถึงมุ่งขยายอิทธิพลไปทางด้านทิศตะวันออก ความพยายามขับไล่พม่าโดยเริ่มจากการนำทัพของพระเจ้าตาก ส่งผลให้สุดท้ายแล้ว สามารถแผ่ขยายอิทธิพลไปกว้างไกลกว่าสมัยอยุธยาเสียอีก เช่นที่เชียงใหม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง พระเจ้าตากสินก็ได้นำทัพไปช่วยเจ้ากาวิละ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม จนขับไล่พม่าออกไปสำเร็จ และสถาปนาเมืองเชียงใหม่ขึ้นอีกครั้ง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ระหว่างทำสงครามกับพม่า และขยายอิทธิพลไปยังดินแดนอื่น มีช่วงที่การรบพุ่งเบาบางลงไปบ้าง และผู้คนเริ่มกลับมาดำรงชีวิตปกติ ตระกูลขุนนางเก่าที่ไม่ได้ร่วมการสู้รบกับพระเจ้าตาก ก็ถูกลดความสำคัญลงไป พวกเขาไม่พร้อมที่จะรับใช้ผู้นำคนใหม่ ที่มีพื้นเพเป็นสามัญชน และพร้อมสนับสนุนนายทองด้วง ให้เป็นผู้นำของกลุ่มตน ในเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้ ร้อยยี่สิบห้า ขุนนางเก่าเหล่านี้ได้ก่อการปฏิวัติรัฐประหารและปลงพระชนสมเด็จพระเจ้ากรุงธนรวมถึงกำจัดพระญาติและผู้สนับสนุนจนสิ้นซึ่งหมายถึงพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาโดยเปลี่ยนมาเรียกว่าพระเจ้ากรุงสยามเมื่อสยามถูกใช้เรียกเป็นชื่อประเทศ รวมถึงการใช้คำว่าอยุธยาในชื่อเมืองหลวงแห่งใหม่รวมทั้งนำซากอิฐที่หลงเหลือจากวัดและวังที่อยุธยามาใช้ในการสร้างพระราชวังใหม่ ต่อมาแก้นามมาเป็นกรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์มหินทอยุธยาเปลี่ยนคำว่าบวรมาเป็นอมร มหินทอยุธยามาเป็นมหินทราอยุธยาและเติมสร้อยนามต่อท้ายว่า มหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์เพื่อบ่งบอกถึงความเป็นเมือง นอกจากถาวรวัตถุแล้วก็ได้มีความพยายามในการสรรหาเอกสารที่หลงเหลืออยู่มาเรียบเรียงชำระใหม่ทั้งกฎหมายพงศาวดารและพระคัมภีร์ศาสนาตำราเกี่ยวกับการปกครองและพิธีการต่างๆถึงขนาดที่ว่าพิธีราชาภิเษกถูกเลื่อนไปจนกระทั่งแน่ใจว่าสามารถทำได้เหมือนกับของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ถึงแม้กรุงเทพจะสามารถหยุดยั้งอิทธิพลพม่าได้สำเร็จในปีที่สถาปนาเชียงใหม่คือปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ก็ไม่หยุดที่จะแผ่ขยายแสนยานุภาพด้านการทหารออกไปอีกหลายทศวรรษ เช่นการทำสงครามกับเจ้าอนุวงศ์ที่เวียงจันทร์เพื่อการควบคุมที่ราบสูงโคราชโดยสามารถทำลายราชวงศ์ลาวจนราบคาบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รวมถึงส่งกองพลไปตีเอาดินแดนเขมรและเผาเมืองหลวงจนกลายเป็นจุนในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เป้าหมายของการทำสงครามเหล่านี้ก็เพื่อนำของป่าจากดินแดนใหม่มาขายเป็นสินค้าออกไปยังจีนรวมถึงกวาดต้อนเชลยจำนวนหลายแสนคนให้มาตั้งถิ่นฐานใหม่ในดินแดนสยามทั้งจากยวนล้านนาลาวเวียงจันทร์ลาวพวนเขินลู่ไทยใหญ่ไทยดำเขมรเวียดนามและมาลายู เชลยที่นำมาถูกมาใช้เป็นแรงงานในการสร้างเมืองหลวงใหม่ที่กรุงเทพมหานครเพื่อกิจการในวังและตามบ้านขุนนางเพื่อทำนาผลิตข้าวในที่ราบลุ่มภาคกลางและเพื่อหาของป่าในพื้นที่อีสานให้กรุงเทพขายส่งออกไปให้จีนจะมีแต่เพียงทิศตะวันตกเท่านั้นที่กรุงเทพไม่สามารถแผ่อิทธิพลได้สำเร็จช่วงเวลาร่วมเจ็ดทศวรรษแรกของการสร้างกรุงเทพมีปัจจัยหลายอย่างที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมทั้งจากพลวัตของตระกูลขุนนางพ่อค้าจีนที่ตั้งรกรากมาตั้งแต่สมัยอยุธยา และชาวจีนที่อพยพมาอย่างต่อเนื่อง ไพร่และทาสที่มาจากหลายแหล่ง รวมถึงการหวนกลับมามีความสำคัญของฝรั่งตะวันตก หลังสิ้นรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์ ตระกูลขุนนางเก่าจากอยุธยาได้รับสถาปนาขึ้นเป็นชนชั้นสูงที่กรุงเทพ นอกจากนั้นยังมีตระกูลขุนนางรุ่นใหม่ ซึ่งพุ่งมาจากการเป็นนักรบที่ประสบความสำเร็จ มีตระกูลขุนนางทั้งเก่าและใหม่สิบกว่าราย ผูกขาดตำแหน่งใหญ่โตที่กระทรวงในกรุงเทพ จนก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว โดยใช้วิธีการแบบเดียวกับขุนนางสมัยอยุธยา กระทรวงต่างๆ เปรียบเสมือนเป็นรัฐย่อยๆ และดูแลการคลังของตนแยกออกจากกัน ยิ่งทำให้ตระกูลขุนนางมีอำนาจมากยิ่งขึ้น แถมยังผลิตลูกหลานจำนวนมาก เพื่อขยายสายสัมพันธ์กับชนชั้นสูงตระกูลอื่น และสืบทอดตำแหน่งภายในตระกูล ส่งผลให้มีความรุ่งเรือง และอลังการเทียบเคียงได้กับพระราชวงศ์ เช่นตระกูลบุญนาค ซึ่งมีเชื้อสายสืบไปจนถึงต้นตระกูลชาวเปอร์เซีย ที่อพยพมาเสียนเมื่อสมัยพระนเรศวร ดำรงตำแหน่งเสนาบดี ที่ควบคุมหัวเมืองทั่วสยาม และสืบทอดตำแหน่งมาจนถึงสี่ชั่วอายุคน นอกจากความรุ่งเรืองของชนชั้นสูงที่กรุงเทพ ที่ได้มาจากการผูกขาดตำแหน่ง แม้แต่ตระกูลเจ้าเมืองในเขตหัวเมืองหลายแห่ง ก็ได้กลายเป็นระบบตกทอดสู่ลูกหลาน เจ้าเมืองเหล่านี้สวามิภักดิ์กับขุนนางจากส่วนกลาง แต่ทำตัวเสมือนเป็นกษัตริย์องค์น้อย ที่ควบคุมทุกอย่างภายในเมือง ความสัมพันธ์ทางการค้าที่พระเจ้าตากสินได้ริเริ่มไว้กับชาวจีน อพยพในบางกอก และได้รับการสานต่อ ได้นำไปสู่การขยายตัวของชนชั้นกลางในสยาม โดยไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ในช่วงแรกจีนอพยพเหล่านี้ เกี่ยวโยงกับการค้าข้าวระหว่างสยามและจีน รุ่นต่อมาอพยพเพราะหลีกหนีความยากจน และปัญหาการเมืองที่จีนใต้ ส่วนมากเข้ามารับจ้างเป็นกุลีแบกหามตามท่าเรือ บ้างก็เข้ามาจับจองที่ดินบริเวณชายขอบที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อปลูกผักขาย บางส่วนก็ล่องไปตามแม่น้ำ แล้วตั้งรกรากตามเมืองต่างๆ และทำมาค้าขายสารพัด รวมถึงการเป็นเจ้าของโรงงานผลิตสินค้า บ้างก็เข้าไปในแผ่นดินลึก เพื่อปลูกยางพาราและทำเหมือง จนสยามส่งออกสินค้าได้มาก และหลากหลายมากขึ้น ผู้ปกครองสยามเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ จึงปล่อยให้ชาวจีนทำมาค้าขายโดยอิสระ ยกเว้นไม่ต้องถูกเกณฑ์แรงงาน แต่เก็บภาษีรัชชูปการและภาษีการค้าแทน ซึ่งเป็นวิธีเพิ่มรายได้ให้แก่รัฐอย่างมหาศาล ต่อมาชาวสยาม คนที่เคยเป็นไพร่เกณฑ์ ก็เข้ามาทำการค้ามากขึ้น ทำให้ระบบเศรษฐกิจมีความเป็นตลาด และสังคมเมืองมีความกระจายในระนาบเดียว เป็นชนชั้นกลางตามไปด้วย แต่ก็มีตระกูลเจ้าสัวจำนวนหนึ่ง รุ่งเรืองเป็นอย่างมากจากการอิงความอุปถัมภ์จากสมาชิกของชนชั้นสูง พวกเขาเริ่มจากการเป็นพ่อค้าเหมือนชาวจีนทั่วไป แต่ได้มีโอกาสช่วยกษัตริย์หรือขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ดูแลการค้าต่างประเทศ โดยเฉพาะกับจีนที่กลายมาเป็นคู่ค้าสำคัญของสยาม ต่อมาก็ได้รับสัมปทานให้เป็นเจ้าภาษีนายอากร หรือมีตำแหน่งสูงทางราชการเช่นเดียวกับเสนาบดี จนก่อตั้งเป็นตระกูลใหญ่ มีลูกหลานมากมายไม่ต่างจากตระกูลขุนนาง เช่นตระกูลไกลเลิก มีลูกหญิงชายถึงห้าสิบคน เพื่อสร้างเส้นสายโดยการถวายลูกสาวให้เป็นบาทบริจาริกาของกษัตริย์ หรือจากการให้ลูกหลานแต่งงานกับสมาชิกของพระราชวงศ์และตระกูลใหญ่ๆของกรุงเทพ รวมทั้งตระกูลพ่อค้าที่เป็นหุ้นส่วนการค้าที่เมืองจีน จนทำให้ตระกูลเจ้าสัวเหล่านี้รุ่มรวยมหาศาล ความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของเจ้าสัวกลุ่มนี้ได้สร้างค่านิยมใหม่ขึ้นมาในสังคมสยามว่าคนที่เป็นพระเอกไม่จำเป็นต้องมาจากกรอบของชาติกำเนิดและโชคชะตาเหมือนอย่างที่พวกเขารับรู้ผ่านวรรณกรรมสมัยอยุธยาแต่คนธรรมดาก็สามารถสร้างชีวิตตนเองได้โดยชีวิตของแต่ละคนมีความเป็นส่วนตัวปลอดจากขีดจำกัดของจารีตหรือสถานะทางสังคม เจ้าสัวได้ทำให้เห็นว่าเงินเป็นหนทางสำคัญสู่การเลื่อนชั้นทางสังคมส่งผลให้วรรณกรรมเช่นนิราศไม่ได้มีเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับเทพเจ้าเหมือนอย่างแต่ก่อน แต่ยังบรรยายเรื่องทั่วไปที่เกิดขึ้นกับคนธรรมดาอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ โดยเฉพาะจากสุนทรภู่ที่เขียนกลอนแบบชาวบ้านล้อเลียนชนชั้นสูงจนกลายเป็นที่นิยมลามไปถึงจิตรกรรมในวัด ที่มีภาพวิถีชีวิตประจำวันของผู้คนเป็นฉากหลัง ฝรั่งกลับเข้ามาสยามอีกครั้งเมื่อทศวรรษที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ ครั้งนี้พวกเขามาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งให้ประโยชน์กับธุรกิจของชนชั้นสูงทั้งวิธีทำบัญชีและการเดินเรือ สมาชิกของกลุ่มเจ้าก็ประทับใจกับเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆรวมทั้งความแม่นยำด้านคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวกับดาราศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกันจักรวรรดินิยมอังกฤษที่อินเดียก็ได้เริ่มแผ่ขยายเข้ามาใกล้กับสยามมากขึ้น หลังจากอังกฤษได้สร้างฐานที่มั่นที่ปีนังและสิงคโปร์จากการเข้าพัฒนาอุตสาหกรรมดีบุกเมื่อทศวรรษที่ สองพันสามร้อยหกสิบ พร้อมกับการมีชัยชนะเหนือพม่าในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันอังกฤษก็ได้คัดง้างกับอิทธิพลของสยามเรื่องการปักปันเขตแดนทางด้านเหนือของแหลมมาลายูราชสำนักสยามเข้าใจดีว่านั่นคือสัญญาณแห่งความเปลี่ยนแปลงทั้งในแง่ความพิสมัยของความเจริญทางวัตถุและภัยคุกคามจากการล่าอาณานิคมเช่น เอฟ เอ New ได้กล่าวถึงและสรุปว่าประเทศไหนเล่าในโลกตะวันออกที่จะแข่งกับสยามได้จะเป็นที่น่าเสียดายหากมหาอำนาจยุโรปอื่นๆปิดกั้นไม่ให้อังกฤษฉวยโอกาสงามที่เอื้ออำนวยเช่นนี้ย้อนกลับไปเมื่อฝรั่งเข้ามาใหม่ๆขุนนางในกลุ่มของขำบุญนาคระทึกใจกับเรื่องความเจริญทางวัตถุแต่ก็ไม่ชอบที่หมอสอนศาสนาคริสต์โจมตีพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะที่ฝรั่งอ้างว่าความก้าวหน้าด้านวัตถุของพวกเขาเกี่ยวเนื่องโยงใยกับจริยธรรมทางศาสนาคริสต์ขุนนางกลุ่มนี้พยายามที่จะแยกความก้าวหน้าทางด้านวัตถุออกจากจริยธรรม พวกเขาเห็นว่าทั้งพุทธและคริสต์มักจะมีเรื่องของอภินิหารและอิทธิฤทธิ์ปนเปกันอยู่กับความเชื่อพื้นบ้าน แต่เมื่อแยกสิ่งนี้ออกไป ศีลของพุทธมีเหตุผลมากกว่าศาสนาคริสต์ที่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้กำหนดสิ่งต่างๆในโลก ต่อมาตั้งธรรมยุตกนิกายขึ้น เพื่อปฏิรูปและฟื้นฟูด้านวัดปฏิบัติของพระสงฆ์ในสยาม ให้มีความเข้มงวดด้านพุทธบัญญัติ โดยเน้นพุทธธรรมที่มองโลกด้วยความจริง ตามหลักวิทยาศาสตร์ เน้นการใช้เหตุผลและสิ่งที่สามารถประจักษ์ได้ด้วยตนเอง รวมถึงให้ความสำคัญกับโลกนี้ และผลที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ทำให้เรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ประยุกต์มาจากลัทธิพราหมณ์ถูกพยายามตัดออกไปจากศาสนา เป้าหมายสำคัญคือการทำให้พุทธศาสนาปราศจากองค์ประกอบ ซึ่งเป็นเหตุให้ฝรั่งวิจารณ์ และเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองในสยาม ตามพระประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่ง แต่พุทธเถรวาทส่วนใหญ่ในสยามก็ยังดำรงความเชื่อทางศาสนาแบบเดิม และเรียกกลุ่มตนว่าพุทธมหายาน สรุปแล้ว ความพยายามในการวางรากฐานกรุงเทพ โดยการฟื้นฟูให้เหมือนอยุธยาในสมัยเฟื่องฟูนั้น ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างมหาศาล ส่งผลให้สยามในยุคต้นรัตนโกสินทร์มีความเป็นสองสังคม ซึ่งมีพื้นฐานต่างกันเหลื่อมซ้อนกันอยู่ หนึ่งคือสังคมแบบเก่าในสมัยอยุธยา ซึ่งมีฐานรากที่การแบ่งชนชั้นวรรณะทางสังคม และการสร้างสายสัมพันธ์ส่วนตัว คนกลุ่มนี้ต้องการรักษาความสมานฉันท์ในสังคมโดยควบคุมไพร่และทาสแบบดั้งเดิม เช่นผ่านกฎหมายค้าทาสปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ที่อนุญาตให้มีการซื้อขายผู้อื่นที่ไม่ใช่ญาติตนได้อย่างอิสระ มีการกำหนดราคาตามอายุ เพศ และสภาพอื่นๆ และสามารถแปลงทาสให้เป็นดังวัตถุที่ตกทอดถึงลูกหลานได้ ส่งผลให้มีคนถูกลักพาตัวจากแดนไกล มาขายเป็นทาสในเมืองเป็นจำนวนมาก รวมถึงการปฏิเสธฝรั่งที่เรียกร้องให้เปิดการค้าเสรี เนื่องจากคุกคามต่อความมั่นคงทางสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงภายในสยาม รวมทั้งสายสัมพันธ์ผ่านการค้ากับจีน อีกสังคมหนึ่งเป็นแบบใหม่ที่มีฐานรากอยู่ที่ระบบเศรษฐกิจที่ซึ่งความสัมพันธ์เกิดขึ้นในระนาบเดียวกัน จากการได้เห็นความเป็นอิสระของแรงงานชาวจีนได้ในการค้า ส่งผลให้ชาวสยามที่เดิมเป็นไพร่เกณฑ์ได้ใช้หลายวิธีการในการหลบเลี่ยงเพื่อเข้ามาเป็นแรงงานเสรีในตลาด ชนชั้นนำหลักที่สนับสนุนแนวคิดนี้คือตระกูลบุญนาค เนื่องจากใกล้ชิดกับพระคลังหลวงมายาวนาน และได้สร้างกิจการการค้าแบบผูกขาดเป็นของตระกูลตนไว้หลายประเภท ทำให้เชื่อว่าการค้าขายกับฝรั่งจะยิ่งทำให้มีแรงงานมากขึ้น และเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อสร้างรายได้เข้าคลังและธุรกิจเอกชน รวมถึงความมั่งคั่งของตระกูลตน ทำให้ไม่สามารถที่จะมาก้าวก่ายกับอำนาจ ผลประโยชน์ และความมั่งคั่งของตระกูลบุญนาคได้อย่างแน่นอน จนนำไปสู่สนธิสัญญาเบาริง ในปีพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยเก้าสิบแปด และนั่นก็นำไปสู่ทิศทางการพัฒนาสังคมสยามในรูปแบบใหม่ แต่มีอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ชนชั้นนำสยามขณะนั้นต้องขบคิดอย่างหนักเพื่อป้องกันการคุกคามจากเจ้าอาณานิคมตะวันตก นั่นก็คือจะปฏิรูปการปกครองในสยามต่อไปอย่างไรดี และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์ บล็อกดิท ดอท คอม และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานร้อยเรื่องราวด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเราครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ